เมื่อวานเราเล่นด่านนี้นาปะ
เมื่อวานเราไม่ได้เล่น
เมื่อวานกูเล่นกัน
อ๋อ
เล่นกัน
นาปะ
ไม่นานนะก็ได้อยู่นะ
เล่นกับใครอะ
เอ้าเมื่อวานที่เราเล่นกัน3 คนไง
จำไม่ได้
มันเสื่อมอีกแล้วพี่เล่นไวเปอร์
จะเอาเหรอจะเอาเหรอ
เอ้ย
จะเอาเหรอมาสิ
มา
เอาดิ
ก็มาสิ
ว่าไอ้ภูมิได้เนี่ย
เดี๋ยวผมไม่ได้เล่น
มึงร้อนไอ้ติ๊กมึงดูดเยอะไอ้สัส
กูว่า
กูว่านั่นไง
อะไรโอ้แล้วเปลี่ยนเลยนะ
หนูไม่ใส่ลูกตุ้มไอ้บัดดี้
ใส่ใหญ่
ไง
โอ้โหคลาสสิกเวลาโกดน้องรักกูจริง
ๆ ตัวเทาๆเอาม่วงอะไร
ๆบาบ้าของจริง
แม่ย้อย
อะไรวะนั่น
เฮ้ยมา
กูใส่ ฮะ
ยังไม่มา
อะไรวะโอ้
ไอ้เหี้ยกูจะหลับแล้วนะ
มาแล้ว
จะเข้าไม่เข้าเนี่ย
มาแล้วเข้ามาแล้ว
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย วับวับวับ
อ้าว
มาเลยครับ เรานี่เป็นเราของเรา
ลาวนี่ที่มันอยู่ใกล้ประเทศไทยเปล่าวะ
เออใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
นั่นแหละ
หรือว่าจะเป็นเรา
นี่เอาไว้แขวนภาพ
อุ้ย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  อ้าว นี่กูแตก
กูแตกก่อน
ไอ้ยี่หมากัดอ้าว
Last player standing.
แตก
มาว่าจริงนะไอ้สัตว์
เลย
เอาเพื่อนโดนหนึ่ง
แล้วกูยิงอ่ะ
อยู่หน้ากูอยู่หน้ากูสองตัว
One enemy remaining.
สุดท้ายสุดท้าย สวย
ดี
ไม่ใช่แล้ว
กูได้
แบบไม่
นะลืมชุบ โทษโทษเอาปืนมาด้วย
มึงไม่เอาปืนให้กูด้วย
ออยขวามือมึง สวยหลังตัวหนึ่ง
แตก แตกเป็นไงของจริงกูมาแล้ว
สวยปะสวยปะ
ยิงสวยแล้วกูมาแล้วตอนนี้บุกไปยาวๆยอง
เอา
เป็นไงเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเองกูเอง ไอ้เหี้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนมัน
ไอ้เหี้ยออมมึงทำ YouTube กินสายเกม
แล้วกูเก็บเอ็ดแล้วกูเก็บเอ็ดบอกเลยอยู่ไหน
ติ๊กต้องเอาคืนแล้วติ๊ก
มึงดูไอ้สัตว์เป็นช็อตลาดกูไอ้สัตว์
เป็นไงเป็นไงเป็นไง ของจริง